ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาคีย์บอร์ดชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยครูกฤษฎาสุนทรหรือครูต้านั่นเองนะครับ เรื่องแรกนะครับบันไดเสียง C major ก่อนที่เราจะไปรู้จักบันไดเสียง C major ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง การเขียนเป็นยังไง และมีเสียงอะไรบ้าง เราก็ต้องมารู้จักองค์ประกอบของบันไดเสียง C major ก่อนนะครับ บรรทัดห้าเส้น ความหมายของบรรทัดห้าเส้นใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ตตามระดับเสียงซึ่งสามารถแสดงได้ด้วยความสูงต่ำของตัวโน้ตที่ปรากฏบนบรรทัดห้าเส้น การบันทึกโน้ตสากลจะต้องอาศัยบรรทัดห้าเส้นเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้สื่อภาษาทางดนตรีก็จะบันทึกลงบนบรรทัดห้าเส้น ลักษณะของบรรทัดห้าเส้นเป็นเส้นสีดำทึบประกอบด้วยเส้นตรงห้าเส้นขนานกันจนทำให้เกิดช่องบรรทัดสี่ช่อง โดยมีระยะห่างเท่าๆกัน การนับบรรทัดห้าเส้นจะเริ่มนับตั้งแต่เส้นล่างสุดเป็นเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับและจะเริ่มนับช่องล่างสุดช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับเส้น ทีนี้ครูต้ามีรูปบรรทัดห้าเส้นมาให้นักเรียนดูกันนะครับ นี่คือหน้าตาของบรรทัดห้าเส้นนะครับ บรรทัดห้าเส้นเราต้องเริ่มนับจากเส้นล่างสุดเป็นเส้นที่หนึ่ง ต่อมาเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ และเส้นที่ห้านะครับ แล้วจะเกิดช่องนะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ นะครับต่อมาคือเส้นน้อย เส้นน้อยคือเส้นขนาดสั้นที่ลากขนานกับบรรทัดห้าเส้น มีไว้สำหรับบันทึกตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงกว่าหรือต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น เส้นน้อยจะบันทึกไว้เฉพาะตัวโน้ตที่ต้องการใช้เท่านั้น ระยะห่างระหว่างเส้นและช่องของเส้นน้อยจะใช้มาตราส่วนเดียวกันกับบรรทัดห้าเส้นที่กำกับอยู่นี้ครูต้ามีรูปของเส้นน้อยให้ดูด้วยนะครับ เส้นน้อยจะมีระดับเสียงสูงกว่าบรรทัดห้าเส้นกับเส้นน้อยที่มีระดับเสียงต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น เด็กๆจำไว้ดีๆนะครับ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องกุญแจประจำหลักครับ กุญแจประจำหลัก เรามาดูกัน อันที่หนึ่งกุญแจซอล Treble Clef หรือ G Clef เป็นกุญแจประจำหลักที่ใช้กันมาก ใช้สำหรับบันทึกเสียงดนตรีหรือเสียงร้องที่มีระดับเสียงสูงๆ การเขียนกุญแจซอลบนบรรทัดห้าเส้นจะต้องเขียนส่วนหัวของกุญแจซอลทับเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น ซึ่งจะมีอำนาจให้โน้ตทุกตัวทุกลักษณะที่บันทึกคาบเส้นที่สองมีชื่อว่าซอล ทีนี้เรามาดูกันนะครับ กุญแจซอล หัวคาบเส้นที่สอง ต่อไป จะเป็นความหมายของมันในเสียงแล้วนะ ความหมายของมันในเสียงนะครับ เป็นกลุ่มของตัวโน้ต ห้าถึงสิบสอง ตัวที่มีระดับเสียงที่ต่างกันที่เรียงกันเป็นลำดับขั้นเหมือนขั้นบันได จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง ซึ่งเรียกว่าไล่เสียงขาขึ้น จากเสียงสูงลงมาเสียงต่ำ ซึ่งเรียกว่าไล่เสียงขาลง นักเรียนได้ทราบความหมายของบันไดเสียงแล้วนะครับ ต่อมาเรามารู้จักการอ่านบันไดเสียง C major กันนะครับ ครูต้าก็ได้ทำตารางตัวโน้ตไทยและระบบอักษรมาให้นักเรียนได้รู้กันนะครับ เสียงที่หนึ่งเลยเสียงโดนะครับ ภาษาอังกฤษคือตัว C เสียงที่สองเสียงเร ภาษาอังกฤษคือตัว D เสียงที่สามเสียงมี ภาษาอังกฤษคือตัว E เสียงที่สี่เสียงฟา ภาษาอังกฤษคือตัว F เสียงที่ห้าเสียงซอน ภาษาอังกฤษคือตัว G เสียงที่หกเสียงลา ภาษาอังกฤษคือตัว A เสียงที่เจ็ดเสียง T ภาษาอังกฤษคือตัว B และสุดท้ายเสียงที่แปดเสียงโด ภาษาอังกฤษคือตัว C นะครับ ฝากให้นักเรียนไปจำด้วยนะครับ ทีนี้ครูต้าก็มีรูปภาพบันไดเสียง C major บนกุญแจซอลมาให้เด็กๆได้สังเกตดูด้วยนะครับว่า ตัวโน้ต จะเรียงกัน เป็นลำดับขั้นบันไดนะครับ อยู่ตำแหน่งไหนของบรรทัดห้าเส้น และตัวภาษาอังกฤษอยู่ตรงกับตัวโน้ตด้วยนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาลองฝึกเขียนกันดูนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องสร้างบรรทัดห้าเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เราได้บรรทัดห้าเส้นแล้วนะครับ ต่อมา กุญแจซอน ให้นักเรียนม้วนหัว ให้คาบเส้นที่สองนะครับ เราจะได้กุญแจซอนแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย โน้ตตัวที่หนึ่ง เราต้อง ขีดเส้นน้อยก่อนนะครับ แล้วก็เขียนทับลงไป นะครับ ตัวที่หนึ่งคือเสียงโดนะครับ ภาษาอังกฤษคือตัว C ตัวที่สอง อยู่ใต้เส้นที่หนึ่งเสียงเรคือตัว D ตัวที่สาม ทับเส้นที่หนึ่งเสียงมีคือตัว E ตัวที่สี่อยู่ในช่องที่หนึ่งเสียงฟาคือตัว F ตัวที่ห้าอยู่ทับเส้นที่สองเสียงซอนคือตัว G ตัวที่หก อยู่ในช่องที่สองเสียงลาคือตัว A ตัวที่เจ็ด อยู่ทับเส้นที่สามเสียง T คือตัว B สุดท้ายอยู่ในช่องที่สามเสียงโดคือตัว C นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับบันไดเสียง C major บนกุญแจซอล ต้าฝากให้นักเรียน ฝึกเขียนและจำตำแหน่งของตัวโน้ต ที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นในบันไดเสียง C major ไว้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ